อยากจะให้ดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับนี่ก็ต้องเอามาเตือนกันเพราะว่าขับรถตรวจสอบสภาพรถกันหน่อยบางทีคนขับพร้อมแต่สภาพรถไม่พร้อม
ใช่
อย่างรถบรรทุกคันนี้เบรกแตกเป็นช่วงของการลงเนินพอดี
โอ้โฮ
ชนยับไปหลายคันเลยครับ
โอ้โฮ
เนี่ย เป็นสภาพของรถบรรทุกปูน ลงเขาพอดีเลยคุณผู้ชมลงเนินแล้วกล้องหน้ารถเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วด้วยความที่รถบรรทุกปูนก็บรรทุกปูนมาเต็มคันด้วยเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะเยอะนะครับ ตรงจุดนี้คือถนนมิตรภาพหน้าอสค.ก็คือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมที่มวกเหล็กสระบุรีทีนี้พอชนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าถุงปูนซีเมนต์ที่บรรทุกมาด้วย
ครับ
ทีนี้ตกเกลื่อนถนนเลยซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับมีรถชาวบ้านที่เสียหายเนี่ย
ครับ
โดนชนทั้งหมด3คันพังยับนี่คุณผู้ชมโอ้โหสภาพ
โอ้โฮเนี่ย สภาพเมื่อกี้ไงคือเบียดกับเสาไฟไง
เนาะแล้วนี่กลายเป็นเศษเหล็กไปเลยนะกระบะ2คันกับรถตู้อีกคันหนึ่งนะครับแล้วเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บ6 คนนำส่งโรงพยาบาลมีคนหนึ่งที่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับเป็นคนที่มากับรถตู้ชื่อว่าในแคนอายุ60ปีทีนี้ถามหน่อยสิว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ยมันที่มาที่ไปยังไง
อืม ครับ
คนขับรถชื่อว่านายปริญญาครับเล่าให้ฟังบอกว่ามันเป็นช่วงลงเนินกลางดงนะปรากฏว่ารถเนี่ยมันเบรกแตกพยายามแล้วนะผมพยายามแล้วพยายามไงพี่พยายามที่จะบีบแตรเตือนรถคันอื่นแล้วก็เอาหน้าตัวเองเนี่ยชะโงกออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็ตะโกนบอก
อืม ครับ เออ โอ้โฮแล้วจะได้ยิน
ให้หลบให้หลบ ไม่มีใครได้ยินหรอก
ไม่มีใครได้ยินหรอก
จังหวะนั้นดูไหมไม่มีใครได้ยินหรอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ชนแล้วก็กวาดไปเรื่อยๆโดยเฉพาะรถที่อยู่ข้างหน้าก็ไม่ทันตั้งตัวไง
ครับ
ถูกชนท้ายเขาอย่างแรงตัวคนขับรถบรรทุกบอกผมเสียใจผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นเพราะฉะนั้น
ถ้าเกิดตรงนั้นมีกล้องอะพี่จะมองเห็นว่าผมอะ
อยากขอโทษกับทุกๆคนด้วยครับ
ชะโงกหัวออกไปแล้วผมแต่ถ้าเกิดตรงนั้นมีกล้องอะพี่จะมองเห็นว่าผมอะชะโงกหัวออกไปแล้วผมโบกนะ โบกแล้วก็บีบแตรแล้วก็ตบไฟสูงใส่บีบแตรตบไฟสูงใส่
อืม อืมเหตุผลคือเบรกไม่อยู่เบรกแตกว่า
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีเจตนาครับ
ไม่มีเจตนาเลยเนาะ
ครับ
อยากจะขอโทษคนเจ็บบ้างไหม
ขอโทษครับผมเดินไปขอโทษเขาครับ
มือยกมือไหว้หน่อยดิอ่ะ
ครับผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อืม ครับครับ
รถมันมีปัญหาจริงครับ
ชื่อปริญ
ทีนี้ในมุมของคนขับรถตู้ครับก็คือคุณชัยยาเนี่ยก็เล่าให้ฟังตัวเขาเองเนี่ยขับรถมาจากเสริงสางครับก็มีการรับชาวต่างชาติ2คนมากะว่าจะไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ดีๆหันไปอีกทีนึงเจอรถปูนพุ่งมาชนท้ายอย่างแรง
อืม
ครับ
เลยนะฮะรู้สึกตัวอีกทีนึงคือตัวเขาเนี่ยติดอยู่ในรถแล้วและรถนั้นก็ตกลงข้างทางไปแล้วด้วยครับ
ไม่ทราบเหมือนกันเขามาด้านหลังผมอะ
อืมชนเลย
ชนเลยครับ
ยับเลย
รับเลยผมก็ไม่รู้มันเป็นยังไงรู้สึกตัวอีกทีผม ติด คาไว้เลย
รถพลิกคว่ำอะไรนะที
ดูในคลิปที่เขาส่งมาลูกพี่ว่าคว่ำสองสามตลบครับ
อืมรถพ่วงใช่ไหมที่ชน
พร้อมกัน ขับรถพ่วง
เขาตามตูดเรามาเหรอ
ตามตูดมั้งครับ
อืม
เนี่ยไม่ทันตั้งตัวแล้วคนที่โชคร้ายซวยสุดก็คือต่างชาติ2คน
ครับ
คนหนึ่งที่มากับรถตู้ที่เสียชีวิต
อืม
กำลังจะไปส่งที่สนามบินอยู่แล้วเชียวนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยเชิญตัวคนขับรถบรรทุกปูนไปที่สภ.มวกเหล็กเมื่อกี้ที่เห็นภาพเนี่ยขอโทษหน้าโรงพักเนี่ยนะครับก็สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบวงจรปิดรวมถึงกล้องหน้ารถที่วิ่งผ่านไปมาซึ่งจับภาพเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุเอาไว้ได้แล้วก็จะพิจารณาเรื่องของการแจ้งข้อหาคนขับรถต่อไปนะฮะนี่
ครับ
ยิ่งใกล้ถึงช่วงของการเดินทางใหญ่สงกรานต์ตรวจสอบสภาพรถกันดีๆนะฮะ
ใช่ตรวจเช็คกันหน่อยนะบางทีคนพร้อมแล้วทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วแต่รถกลับไม่พร้อมอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้อีกเหมือนกันนะฮะ
ครับ ถูกต้อง